สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธิมาพร ไกรฤาชา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่3/12 เป็นตัวแทนโรงเรียนกัลยาณวัตร จังหวัดขอนแก่น จะมาอ่านบทร้อยกรองในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เกียรติคุณงามงดจรดฟ้า ทั่วภาราชนแส่ซองสรรเสริญ วโรกาสราชสมภพครบอัญเชิญ พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงเชี่ยวชาญอักษราภาษาศาสตร์ พระปรีชาสามารถร่ำลือขาน บำรุงสุขสร้างงานศิลป์ถิ่นสำราญ สวงประธานปราชญ์เทพไทย ไทยเปรมปรี